ดวง ของชาว ราศี พฤษภ ดวงการเงินลาภลอยใหญ่ทับตัวทำนายว่าชาวราศี พฤษภ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยกระทันหันปัจจุบันทันด่วน ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ ไหลเข้าดีนะครับยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับใครทำงานด้านคอมมิชชั่นด้านที่มีคอมมิชชั่นงานด้านที่มีส่วนแบ่งส่วนต่างไม่ว่างานอะไรก็ตามทำนายว่างานการเงินจะเข้าดีนะครับงานด้านการช่างทุกประเภทงานด้านการเล่นหุ้นนะครับเล่นกองทุนต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ อะไรที่มันแบ่งๆเนี่ยทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับการเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ มีไพ่ เด็กถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภลอยอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากความบังเอิญนะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นเงินลาภใหญ่นะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยดูเด่นในสังคมดูเป็นคนมีเงินในสังคมได้นะครับดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะมาต่อยอดให้กับท่านได้ในเรื่องของฐานะการเงินนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลาภการเงินที่มาจากงานนะครับลาภการเงินที่มาจากการทำงานทำนายว่าท่านมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภใหญ่นะนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับนะ ดวงการเงินนะครับใครที่ ทำงานที่มีสัญญาต่างๆทำนายว่าจะได้ต่อสัญญานะนะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องใดๆเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินและโชคลาภทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับเซนส์ท่านจะแม่นนะนะฮะ ดวงการเงินการงานนะครับถือว่าไหลเข้าดีมีลาภใหญ่ นะฮะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีพฤษภท่าน จะมีรายได้ การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีพฤษภนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มานะ ก็เรียกได้ว่า มีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยโชคลาภทรัพย์ใหญ่เรื่องของการเงินลาภใหญ่เข้ามานะครับมีขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ นะ เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่เด่นใบแรกวันนี้นะครับของชาวราศีพฤษภนะครับขึ้นทับกลางตัวเลยนะครับก็คือไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Page of Pentacles นะครับ วันนี้นะครับไพ่ใบนี้นะครับขึ้นในตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับตำแหน่งกลางตัวนะครับ นั่นก็หมายความว่าชาวราศี พฤษภนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินทรัพย์ใหญ่นะครับนะฮะ ความหมายของไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับหรือว่า Page of Pentacles นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึงลาภลอยนะฮะ เราจะสังเกตสังเกตเห็นภาพนะครับนะภาพนี้นะครับก็จะมีเด็ก มีผู้ชายอายุน้อยๆผิวขาว นะครับ ในมือนะครับก็มีเหรียญมาตกใส่มือแบบนี้อ่าตรงนี้หมายถึงลาภลอย หมายถึงโชคลาภหมายถึงลาภที่ได้มาแบบได้โดยง่ายนะครับเหมือนฟ้าประทานพร นะนะแล้วขึ้นตำแหน่งทับตัวด้วยนะครับตำแหน่งที่หนึ่งด้วยเขาเรียกว่า ดวงชะตา ลาภทรัพย์เศรษฐีทับตัวนะแบบนี้นะฮะเป็นดวงเศรษฐีลาภใหญ่ทับตัว ตรงนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีพฤษภนะครับท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับคาดหวังรอคอยเรื่องการเงินใดๆอะไรเอาไว้ทำนายว่าท่านก็จะได้สมหวังในสิ่งท่านรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับที่มาจากธุรกิจการค้าการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอยต่างๆ ตรงนี้ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะ ใครที่ทำงานประจำถือว่าท่านก็อาจจะมีดวงที่อาจจะได้ เงินเดือนขึ้นก็เป็นได้นะครับหรือจะมีเงินที่เป็นเงินพิเศษขึ้นมานะ ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับวันนี้ทับตัวด้วยนะนะเป็นดวงลาภลอยทับตัวเลยถือว่านะครับมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภใหญ่นะครับ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Empress นะครับนะไพ่ The Empress นะครับไพ่เมเจอร์หมายเลขสามนะนะครับไพ่ ราชินีเศรษฐีรวยทรัพย์ อ่าอันนี้นะครับความหมายของไพ่นะนะครับมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภทรัพย์แบบง่ายๆนะนะความหมายของไพ่ The Empress นะครับไพ่ราชินีเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับนะอันนี้ การเงินที่รอคอยการเงินที่ออกปากทำนายว่าจะได้ใครที่จะไปออกปากเรื่องการเงินกับใครนะครับทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครจะไปเสนองานเสนอราคากับลูกค้าก็ทำนายว่าท่านก็จะได้นะนะฮะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของที่จะต้องไปพูดคุยเกี่ยวกับต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับนะ โดยนี้นะครับนะ The Empress เนี่ยนะครับดวงราชินีเศรษฐีรวยทรัพย์เนี่ยเรียกว่าเป็นดวงที่อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เรื่องการเงิน นะครับท่านอาจจะได้ ลาภการเงินมาจากคนรักของท่านนะครับอาจจะได้โชคลาภจากคนรักของท่านไม่ว่าจะเป็นทางตรง หรือว่าทางอ้อมเลยนะครับนะ ด้านต่างประเทศถือว่าดีมากเลยนะนะครับแบบนี้ และดวงแบบนี้นะครับถือว่าอาจจะมีคนอุปถัมภ์นะนะครับใครที่ ยังไม่ได้มีแฟนยังโสดเนี่ยท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่สามารถที่จะดูแลเรื่องการเงินให้กับท่านได้นะครับ ถือว่านี่เขาเรียกว่าเป็นดวงที่ราชินีลาภใหญ่นะครับดวงเศรษฐีราชินีลาภใหญ่เลยนะเพราะว่าไพ่ที่เชื่อมโยงกันนะครับเป็นไพ่ลาภลอยด้วยอันนี้ถือว่าดวงลาภทรัพย์ใหญ่ดวงโชคลาภใหญ่นะครับมาเต็มสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบ ผมเป็นสีทองทองนะผมหยิกเป็นลอนๆหน่อยนะนะครับอันนี้ ถือว่าท่านอาจจะได้โชคลาภจากลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ แปดเหรียญนะครับ ไพ่แปดเหรียญนะครับหมายถึงยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับนะฮะงานที่มีคอมมิชชั่น งานที่ ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายจากการทำงานต่างๆ ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะ ใครทำงานเป็นช่างช่างทุกประเภทเลยนะครับงานที่เกี่ยวกับการฟรีแลนซ์นะครับงานรับจ้างต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีถึงดีมากเลยนะนะฮะท่านอาจจะมีลาภการเงินที่เป็นลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาไม่ขาดหรือเป็นงานชิ้นใหญ่ๆนะครับ ใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องใช้ที่เกี่ยวกับผู้หญิงอันนี้ก็ถือว่าดีนะนะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานช่างทุกประเภทนะครับงานด้านการลงทุนการใช้เงินลงทุนบางอย่างนะครับนะงานที่เกี่ยวกับการลงทุนหุ้น กองทุนอะไรก็ตามที่มีเงินปันผลทำนายว่าการเงินดีนะ งานลักษณะที่เป็นงานฟรีแลนซ์รับจ้างด้วยความสามารถของท่านทำนายว่าการเงินดีนะครับจะมีงานเข้ามาเยอะทำแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับแบบนี้นะนะดวงการเงินนะครับถือว่า อะไรที่มันแบบนะเป็นการแบ่งสรรปันส่วนนะครับอะไรที่มันแบ่งๆเนี่ยถือว่าการเงินดีเลยนะนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกับไพ่แปดเหรียญนะครับเชื่อมโยงกันกับไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับเชื่อมโยงกันกับไพ่ราชินีเศรษฐีรวยทรัพย์ฮะ ทำนายว่าชาวราศีพฤษภ ท่าน มีเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวนะแบบนี้นะครับเพราะว่าไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับหรือว่า Ace of Wands เนี่ย นะครับความหมายของไพ่เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆโครงการงานใหญ่งานอะไรที่มันใหญ่ๆถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เรื่องของการเงินต่างๆทำนายว่าท่านอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่อาจจะได้โชคลาภการเงินก้อนใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะ ใครที่คิดจะไปทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆทำนายว่าจะได้ทำและมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่ ทำงานที่มีสัญญานะทำนายว่าจะได้ต่อสัญญานะครับนะ แล้วดูนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นอันที่เป็นลาภลอยแล้วมันต้องใหญ่นะอันนี้ไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับอันนี้ ใครที่จะไปดูงานใหม่ไปสมัครงานใหม่นะครับทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะอาจจะได้งานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมดีกว่าเดิม อาจจะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สองถ้วยนะครับ ไพ่สองถ้วยวันนี้นะครับเชื่อมโยงกันกับไพ่เบอร์หนึ่งรูปไม้เท้านะครับเชื่อมโยงกับไพ่แปดเหรียญนะครับแบบนี้นะครับหมายถึง ข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวกับลูกค้าของท่าน นะ ทำนายว่าจะตกลงกันได้นะครับการเงินก็จะไหลเข้าดีเลยนะครับนะเรียกได้ว่า ถ้าทำการค้าและได้ไพ่สองถ้วยเนี่ยถือว่าจะค้าขายได้ง่ายทำธุรกิจได้เงินง่ายนะครับ ใครที่อยากจะไปเจอใครพบเจอใครต้องไปคุยอะไรแบบนี้ทำนายว่าการพูดคุยครั้งนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ และเด่นมากเลยนะครับในสองถ้วยเนี่ยการเงินจากคนรักเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ในทีแรกนะเราจะได้โชคลาภจากคนรักของท่านหรือหรือได้ลาภการเงินจากคนที่มาชอบอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ Page of Cups นะครับหรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนะ นะครับในภาพนะครับเราก็เห็นเป็น นะครับเด็กผู้ชายผิวค่อนข้างไปทางขาวหน่อยนะครับจับถ้วยที่มีปลาแล้วมองดูอยู่นะ ตรงนี้หมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับ ชาวราศี พฤษภท่านใดเนี่ยถ้าท่านมีลางสังหรณ์ในเรื่องของการเงินที่ว่าท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อะไรแบบนี้ท่านก็จะได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยนะครับมีเซนส์อะไรที่มาแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าแบบนี้นะครับก็จะแม่นทั้งสองอย่างเรียกว่าการ ลางสังหรณ์ดี ในเรื่องดีก็จะดีถ้ามีลางสังหรณ์ในเรื่องไม่ดีก็อาจจะไม่ดีตามนั้นได้นะครับ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้านะครับหรือว่า Page of Wands นะ อันนี้นะครับความหมายของไพ่หมายถึงการได้รับข่าวดีนะครับ การได้รับการตอบรับในเรื่องของการเงินที่เสนอไปนะ นะครับการได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอยอ่านะนะครับ ใครที่ไปสมัครงานอะไรเอาไว้นะครับทำนายว่าท่านจะได้ข่าวดีในช่วงระยะนี้นะนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ พระราชาถือถ้วยนะครับหรือว่า King of Cup นะฮะ ไพ่พระราชาถือถ้วยนะครับความหมายของไพ่จะหมายถึงนักบวชหมายถึงพระนะครับฮะ หมายถึง คนที่เป็นลักษณะที่แบบเป็นคนออกแบบจีนๆหน่อยอะไรแบบนี้นะขาวๆนะครับนะฮะ หมายถึง งานด้านศิลปะนะครับการวาดรูปการร้องเพลงนะครับต่างๆนะอันนี้ ตรงนี้นะครับใครที่ทำงานเป็นที่ปรึกษาต่างๆถือว่าการเงินจะดีมากนะฮะ ท่านก็จะมีเซนส์ต่างๆนะครับ งานที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเกี่ยวกับศาสนาต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะครับหรือว่า Knight of Swords นะ ตรงนี้นะครับหมายถึงความรวดเร็วแบบด่วนจีเลยอ่า ก็ไม่แน่นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยท่านอาจจะได้งานแบบรีบๆด่วนๆหรืออาจจะได้ลาภก้อนใหญ่ที่แบบ รีบๆด่วนๆก็เป็นได้นะครับแบบนี้นะ ถือว่าดวงลาภการเงินเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่สี่ดาบนะครับ ไพ่สี่ดาบหมายถึงการพักผ่อน นะนะเราจะได้ลาภใหญ่มาแล้วพักผ่อน อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับนะฮะถือว่าจะได้ลาภใหญ่ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรไว้นะครับนะหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเนี่ยท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมากนะครับ นะดวงสุดยอดการเงินนะครับนะดีไม่ดีนะครับชาวราศี พฤษภนะ ท่านก็จะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะถือว่าดวงลาภใหญ่เข้าดีมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับวันนี้นะนะฮะ การเงินโชคลาภต่างๆนะครับเรียกว่าอาจจะเข้ามาหลายทางนะ นะครับ การเงินลาภใหญ่ต่างๆถือว่าดี ถึงดีมาก นะครับ นะ ถือว่าเป็นสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับวันนี้ งานด้านต่างประเทศนะครับท่านก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศีพฤษภกันบ้างนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับท่านก็จะต้องระวังในเรื่องของ การเสียเงินไปกับ ความใจร้อนนะครับนะระวังเรื่องของการเสียเงินที่เกี่ยวกับยานพาหนะมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ นะครับ จะถือว่าวันนี้ข้อเสียเรื่องการเงินเนี่ยไม่ค่อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางได้มากกว่าเสียนะนะฮะ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดโชคลาภเลยนะครับ ใครที่มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับที่คิดอยากจะทำเนี่ยทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้ทำในไม่ช้านี้ด้วย สรุปนะครับ ดวง ของชาว ราศี พฤษภ ดวงการเงินลาภลอยใหญ่ทับตัวทำนายว่าชาวราศี พฤษภ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยกระทันหันปัจจุบันทันด่วน ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ ไหลเข้าดีนะครับยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับใครทำงานด้านคอมมิชชั่นด้านที่มีคอมมิชชั่นงานด้านที่มีส่วนแบ่งส่วนต่างไม่ว่างานอะไรก็ตามทำนายว่างานการเงินจะเข้าดีนะครับงานด้านการช่างทุกประเภทงานด้านการเล่นหุ้นนะครับเล่นกองทุนต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ อะไรที่มันแบ่งๆเนี่ยทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับการเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับ มีไพ่ เด็กถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภลอยอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากความบังเอิญนะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นเงินลาภใหญ่นะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยดูเด่นในสังคมดูเป็นคนมีเงินในสังคมได้นะครับดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะมาต่อยอดให้กับท่านได้ในเรื่องของฐานะการเงินนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นลาภการเงินที่มาจากงานนะครับลาภการเงินที่มาจากการทำงานทำนายว่าท่านมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภใหญ่นะนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับนะ ดวงการเงินนะครับใครที่ ทำงานที่มีสัญญาต่างๆทำนายว่าจะได้ต่อสัญญานะนะครับ ใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องใดๆเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินและโชคลาภทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับเซนส์ท่านจะแม่น นะนะฮะ ดวงการเงินการงานนะครับถือว่าไหลเข้าดีมีลาภใหญ่ นะฮะ ใครจะไปตกลงราคาเสนอลูกค้าต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับลูกค้าท่านอาจจะไม่ต่อเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินของชาว ราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์จะได้ลาภการเงินที่แบบ รวดเร็วปัจจุบันทันด่วนอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับนะฮะ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดเรื่องของลาภการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะนะฮะ ใครที่จะไป ตกลงอะไรกับใครนะครับเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะ นะที่มีส่วนแบ่งส่วนต่างทำนายว่าจะประสบความสำเร็จมากนะครับ ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าไม่ขาดเลยนะนะครับวันนี้ ดวงการเงินนะครับเขาเรียกว่าท่านอาจจะมีเซนส์ดีนะ คิดอะไรไว้ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ มีโชคลาภกับเซนส์ท่านคิดเอาไว้นะครับ ถือว่าเป็นดวงสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับวันนี้ชาว ราศีพฤษภนะนะฮะ ท่านจะมีลางสังหรณ์ดีนะครับ คิดอะไรก็มักจะเป็นไปตามนั้นนะครับ งานด้านการชงการช่างงานที่เกี่ยวกับเป็นฟรีแลนซ์งานรับจ้างต่างๆทำนายว่าการเงินดีมากเลยนะนะครับอันนี้ งานด้านการขนส่งนะครับนะส่งของส่งคนส่งรถทำนายว่าการเงินดีมากนะครับ ถือว่าเป็นดวงการเงินที่แบบไหลเข้าดีมากเลยนะครับวันนี้นะมีดวงลาภใหญ่นะครับนะมีดวงลาภลอยทับตัวไม่แน่นะครับชาวราศี พฤษภอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับ ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี นะครับไหว้ขอพรกับไอ้ไข่ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีพฤษภนะครับ ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่นะครับถือว่าเป็นเกณฑ์การที่ได้ลาภใหญ่ นะครับน่าถือว่าดวงสุดยอดเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับชาวราศี พฤษภนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ